เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเกม Stranded Deep กับผม NEMO NEW นะวันนี้ก็กลับมาลง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่หายไปนานเนื่องจากไมค์พังนะครับผมก็ หาตังค์ซื้อไมค์ใหม่อยู่นะครับวันนี้ก็กลับมากับเกมคอมแนวเอาชีวิตรอดนะแล้วจะพูดติดๆขัดๆทำไม โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปอธิบายในเกมแล้วกันนะครับไปโอเคครับพอเริ่มเกมเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกประมาณนี้นะส่วน World เนี่ยมันจะมีเขียน <laughs> มีสองอัน random กับอันนี้เราเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะไป เฮ้ยพอเริ่มต้นมาเราก็ได้อยู่บนเครื่องบินนะครับน่าจะเป็นนักธุรกิจนะผมคิดว่าที่แบบจะย้ายประเทศออกจากลุงตู้นะ <laughs> จะไปทำสารคดีนะนี่คือจุดเริ่มต้นของแบกริวนะ <laughs> เอ้ยไม่ดิแบนิวเอ้ยเรียบร้อยเครื่องบินพังนะครับอะไรวะเนี่ย พังต่อหน้าต่อตามันเกิดอะไรขึ้น ยิงตู้ <laughs> ไม่ใช่ลุงตู้ยิงหรือเปล่า ไปแล้วครับสองตู้ครับตอนนี้ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของการติดเกาะ กัปตันคุมเครื่องด้วยขอเกาะดีๆเรียบร้อย เฮ้ย โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะเดี้ยงกันทั้งเครื่องเฮ้ยมีกูคนเดียว <laughs> กัปตันอยู่เปล่ากัปตัน กัปตัน เฮ้ยไปช่วยกัปตันเอ้ยช่วยไม่ได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กดชิปเพื่อวิ่งไวเอ้ยวิ่งไวอะไรว่ายไวเออ กัปตันเออไม่มีนะครับอ่ะเราทำตามภารกิจแล้วกันนะก็มันให้เราขึ้นไปบนแพชูชีพนะ เฮ้ยมันก็ว่ายช้าเกินดำบึดจำบึดอืมเรียบร้อย ทันบอนี่ เดย์ที่หนึ่งนะครับโอเคน่าจะน่าจะรอดทันเมื่อกี้ โอเคตื่นมาในยามเช้าโอเคเดี๋ยวเรา เอ ดับเบิลยู โอเคเดินตามปกติเฮ้ยโอ้โหพี่หลามใจเย็นพี่ <laughs> ใจเย็นโอ้โหทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาปะล่ะ ก็มาดิฮุกวุกก็มาดิวุกวุก <laughs> เออเดี๋ยวก่อนนะครับกด E เพื่อที่จะนั่งใช่ไหมอ่าโอเคเข้าใจตรงนี้ครับ E เพื่อเอาของตรงนี้ได้อ่ากด E คือการเอาของนะใจเย็นเฮ้ยพี่หลามพี่หลามมาปะวะ ใจเย็นนะกดแท็บเพื่อดูของในกระเป๋าโอเค แท็บอ่ะดูของในตัวนะครับ กด E ตรงนี้เพื่อที่จะ จับขึ้นมาแล้วก็พาย ไม่อืม เอา <laughs> อะไรเนี่ยเออ เจนเดอร์พี่หลามผมขอโทษ ผมไปกันละ E ครับผมไปเขาฟังก่อน โอเคครับผมเรียบร้อยโดดขึ้นมา มันบอกให้ผมคลิกขวาเนี่ยเพื่อเป็นการลากเอออ๋อ เข้าใจครับผม คือการลากเออแป๊บนึงเดี๋ยวผมเก็บไม้พายก่อนนะเกะกะตามากเลย โอเคมา นี่คือการลากแล้วเคว้งได้ปะ เคว้งได้เคว้งได้แต่มันจะโดนตัวผมนะครับอ่าเคว้งได้นะ โอเคเดี๋ยวเราหาที่เก็บมันดีๆกันนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะน่าจะดีที่สุดนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจรอบๆเกาะก่อนนะครับเอ้ยมีหินให้เก็บกดตัว E เก็บหินนี่ก็เก็บได้เหรอ เออเก็บได้เหมือนกันแล้วแบบจะเปลี่ยนเป็นมือเปล่าทำไงแท็บเหรอเออใช่โอเค เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเก็บได้ด้วย อันนี้เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวะนะเฮ้ยกล่องอะไรอะแป๊บนึงนะ คนผมว่ายไปดูก่อนสำรวจรอบเกาะของจริงนะครับ และนี่คือรายการแบนิว <coughs> ไม่ใช่ละอันนี้เหมือนเปิดรายการผีเอาไหมเอาละครับผม ตอนนี้เราติดอยู่บนเกาะคนเดียว แล้ววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบนเกาะกัน
Nope.
เอาครับท่านผู้ชมดูนี่สิ มันคืออะไรอ่ะกด E เอาแบกลงเฉย <laughs> อะไรเนี่ยกดตัวอะไรทิ้งวะเนี่ย X X ไม่ได้ Q เออใช่ Q นะครับ กด แท็บเพื่อดูข้างในเอ้ย ได้อยู่นะมีถังออกซิเจนด้วยนะได้อยู่ได้อยู่ เออกด E ครับผม มันแบกลงกันไป <laughs> มือเปล่าแล้วกันไปครับเออวันนี้เดี๋ยวกด E เก็บได้ อืมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเปิดรายการแบบสารคดีกันเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในรายการของแบร์นิวเอาชีวิตรอดบนเกาะเอ่อเกาะอะไรไปดีวะ <laughs> สุดโหดเออคิดตั้งนาน <laughs> บนเกาะสุดโหดนะครับผมมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราทำตามภารกิจก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวหาที่ร่มๆอยู่ก่อน โอเคนะครับภารกิจของมันเนี่ยน่าจะเป็นตรงมุมซ้ายบนนะก็กดตัว C เพื่อที่จะดูเมนู craft นะครับเออแล้วก็อ่ามัน craft ได้หลายอย่างเลยนี่ว่า ตรงนี้ก็ craft ได้นะครับเออไปได้ไปได้โอเคสวย มา มันบอกให้เราเนี่ย craft อันเนี้ยไอเนี้ย stone เนี่ยเออ แล้วไงต่อกด C ต่อ craft คุณในแล้วทำไมมึงไม่บอกให้กู craft ไอ้นี่ไปเลยเออมันมันต้องมาเป็น step เนาะ <laughs> โอเคเราต้องไปหาเชือกก่อนนะ ไอ้ต้นเชือกเนี่ยมันเก็บยังไงวะ เอ่อมีต้นไหนที่คล้ายๆว่าจะเป็นบ้าง มีสองต้นเนี่ยอาจจะเป็นก็ได้นะผมคิดว่าเดี๋ยวเอาตรงนี้กันแล้วกันครับเฮ้ยฟันไม่ได้เออฟันได้ละโอเคครับผมมา หนึ่งต้นจะ drop ประมาณกี่อันนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันนะครับเอ่อห้าอันอ่ะหกอันนะครับหนึ่งต้น drop ประมาณหกอันแล้วผมก็ ต้องการไม้ด้วยเดี๋ยวเราไปเดินหาไม้กันนี่ไงเจอละ แท่งไม้นะครับเอ่อกด C ครับนี่เรียบร้อยได้เป็นมีดนะครับแล้วก็มันบอกให้ผมกด F นะครับเพื่อดูอ๋อมันจะมีสถานะนะครับตรงนี้เป็นเลือดความหิวน้ำแล้วก็ เอส พี เอฟ นี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นวงดนตรีไม่ใช่ครับผมหยอก <laughs> เอส พี เอฟ น่าจะเป็นเอ่อค่าความร้อนหรือเปล่าครับแบบแสงแดดที่มันเผาเราเนี่ยน่าจะนะผมคิดว่า ก็คลิกขวาเพื่อดูสถานะตอนนี้ healing นะครับ อ่ามีประมาณนี้เลย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ยเกมนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมันบอกให้เราไปทำอะไรต่อตอนนี้โอเคมันบอกให้เราไปฆ่าปูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำตามภารกิจข้างบนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฟาร์มนะครับตอนนี้ฆ่าปูมันผมจะเห็น ปูนปูแบบน้องปูอี ลิ้นพันกัน เหมือนผมจะเห็นปูอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้นี่ไง ฟันยังไงอะอย่างนี้เหรอ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยมันมันกัดผมโอ้ยมันกัดผม เฮ้ยทุกคนโอ้ยช่วยด้วย มันกัดเฮ้ยตายตาย <laughs> เกือบตายมันกัดผมกด E เพื่อที่จะแร่เนื้อนะมันบอก เออ E แร่เนื้อนะครับ โอเคเดี๋ยวดูเลือดหน่อยดิ โอ้โหเลือดเกือบลดนะไปกลับก่อนตอนนี้รู้สึกว่า เอ พี เอส เหลือแค่สามขีดน่าจะตายเร็วๆเนี้ยผม <laughs> กลับก่อนโอเคเดี๋ยวหาที่อยู่ก่อนนะครับอ่ะล้มๆก่อนแล้วกันต่อไปนะภารกิจของผมเนี่ยมันบอกให้ผม cooking food นะครับก็คือทำอาหารนั่นเองนะทำอาหารก็หมดอาหารมีเหรอวะอันนี้อ๋อเออไม่ใช่ดิเฮ้ยเอ่อทำอุปกรณ์อาหารหรือเปล่านี่ไง ครับเป็นเนี่ยกองไฟนะครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันมีตรงไหนวะนะ เออตรงนี้นี่นี่นี่อ่าแล้วก็ทำแคมป์นะครับโอเคทำแคมป์ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยผมต้องทำจุด save ก่อนนะจุด save ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปสำรวจดูก่อนนะว่าเอ่อต้นแบบนี้มีกี่ต้นจะได้ตัดถูกนะเพราะว่าเราต้องวางแผนนะอยู่ในแบบสถานการณ์เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนี้นะครับต้องแบบมีการวางแผนกันซะหน่อยนะไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคตอนนี้ผมได้แบบปริมาณคร่าวๆมาแล้วครับตอนนี้ก็คือต้นมะพร้าวเนี่ยมีประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะแล้วก็ต้นที่ผมคิดว่าจะตัดน่าจะเป็นต้นที่มีมะพร้าวน้อยที่สุดกับ ต้นที่ผมปีนไม่ได้นะอ่าคิดว่าต้นนี้อาจจะเก็บไม่ถึงและปีนไม่ได้นะเพราะคิดว่าเกมนี้มันน่าจะมีระบบปีนนะครับเดี๋ยวลองดูดิ spacebar ค้างนี่ไงเห็นไหม โอเคแล้วก็กด E E E น้องมะพร้าวเมื่อกี้เห็นแป๊บๆเอ้ยกูกดไม่ได้ <laughs> กดไม่ได้เจม อุ้ยอืมชิบหายละ อุ้ยถ้าขึ้นต้องขึ้นในถูกฝั่งเลยทุกคนดูดิ <laughs> เกมนี้มันระบบอะไรวะเนี่ย E โอเค E เพื่อเก็บมะพร้าวเดี๋ยวเราไป อยู่แถวนี้กันนะครับ เอ พี เอส เหมือนเริ่มจะกลับมาดีแล้วนะแล้วก็มันต้องการไอใบมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างมากผมจะตัดประมาณแค่สองต้นนะถ้าตัดมากกว่านี้น่าจะไม่ไหวนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีน้ำกินนะตามหลักการเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีแบบการใช้มะพร้าวแทนน้ำนะในเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบนี้เพราะว่าในสารคดีที่ผมเคยดูเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าเคยดูมาก่อนนะก็คือมันมันกินน้ำมะพร้าวเว้ยมาเดี๋ยวเราลอง น่าจะเป็นการกด Q ทิ้งนะครับคิดว่านะแล้วก็เอ้ยมึงกิ้งไปไหนแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหคลิกขวาลากขึ้นมาครับลากมาใหม่แล้วก็น่าจะสับนี่ไงอ้าวไม่ใช่เหรอ โอเค โอเคกด E ขึ้นมานะครับแล้วก็จะเพิ่มน้ำเปล่าเดี๋ยวดูก่อนค่าน้ำตอนนี้มีประมาณไม่เต็มนะโอเคเดี๋ยวลองดื่มดูก่อนนะครับ เออ F เอ้ยใช้ได้นะครับอ่าใช้แทนมะพร้าวได้แล้วใช้แทนอาหารได้ปะวะไหนลองดูดิ หรือว่าต้องกินปูตลอดไป <laughs> นี่ไงเออได้อยู่นะครับ E แล้วก็ไหนลอง งำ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  เอ้ยเต็มเลยเต็มเลยสวยครับโอเคตอนนี้เนี่ยมันแดดค่อนข้างที่จะแรงนะเนี่ยดูนะครับ เอ พี เอส ผมลดเรื่อยๆนะผมออกมากลางแดด คือต้องรอสักพักหนึ่งผมคิดว่าแดดน่าจะเบาลงกว่านี้นะเพราะตอนนี้เนี่ย เอ พี เอส ลดรัวๆเลย <laughs> เดี๋ยวหาที่หลบแบบดีๆกันแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้น่าจะหลบได้เออหลบตรงนี้นะครับเออรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยของในตัวผมแบบเยอะมากนะผมต้อง <laughs> เอาไปทิ้งไว้ก่อนที่ฐานทัพผมนะผมจะตั้งถิ่นฐานตรงนี้นะทิ้งไว้ก่อนแป๊บโอเคประมาณนี้ แล้วก็จะเอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับอย่าง เอ่อพวกไม้นะครับเอาไว้แบบตรงฐานก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาตั้งแคมป์ไฟอยู่ดีนะครับ หลักๆผมจะเก็บไอ้ตัวนี้เอาไว้คาบเชือกนะโอเคตอนนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิการู้สึกว่าแดดไม่แรงนะไอเพชรผมไม่ลดนะไปเดี๋ยวเราขอไปฟาร์มมันก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำไอสิ่งนี้กันนะผมรู้สึกมันน่าจะช่วยในการฟาร์มผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับก็คือขวานนะ เราต้องใช้เชือกแต่ต้นเชือกมีตรงนี้พอดีเป๊ะเลยสวยไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ
Two hours later.
อ่าตอนนี้เหมือนว่าเราจะได้ของครบละมาเราจะ craft ขวานกันเลยนะครับ โอเคจัดไปได้ขวานมาแล้ว เฮ้ยจะว่าไปเรือตรงนู้นก็น่าสนใจนะแต่ว่าจำได้ไหม <laughs> ต้นคลิปมันมีไอ้หลามเว้ยคือไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาไหมแต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วมันอาจจะไม่มา ถือมีดไปก่อนไปผมอยากสำรวจเรือนะไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรนะครับแต่เหมือนหัวเห็นหัวฉลามไหม ไม่เป็นไรหรอกมั้งไป กดชิปเพื่อว่ายไวนะ ไปไวหน่อยเพื่อน เนี่ยตกใจ <laughs> กระเบนไม่ใช่ฉลามไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย โอเคนะครับเฮ้ยมันมีอะไรตรงนี้มะพร้าวเหรอกดเอ้ยเก็บไม่ได้สักอย่าง ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้แท็บได้โอ้โหมีไม้ เอามาทำไมวะไม้ เฮ้ยจะจมจะจม เออมันมีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่น่ามีแล้วใช่ไหม เฮ้ยมันมีข้างล่างนี้ด้วยนะ อ้าวทำอะไรไม่ได้นะครับข้างล่างนี้โอเคไปกลับขึ้นไป บนเกาะเหมือนเดิมนะครับตกใจไอ้ตัวนี้เมื่อกี้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่งเลย <laughs> ไปสำรวจรอบเกาะต่อนะครับตอนนี้ อ่าผมวนกลับมาที่เดิมละแสดงว่าผมสำรวจครบนะ นี่อะไรอ่ะไม่เอาแล้วกันนะครับ นี่ต้นเชือกอ่า เดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราเจอกันตอนกลางคืนนะครับ โอเคผมตอนนี้รู้สึกว่าเย็นแล้วนะเหมือนจะค่ำละโอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาเยอะพอสมควรนะแล้วก็มีในป่าที่ผมไม่ได้เก็บมานะเดี๋ยวเราครับ แคมป์ไฟกันเลยอย่างที่มันบอกนะตรงนี้โอเค ไว้ตรงไหนประมาณนี้เลยละกันนะครับผมแล้วก็ ครับมาเป็นไอ้นี่ ที่จุดไฟ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบมีหินรอบๆกองไฟอะ เอ่อหินรอบกองไฟนี่ไง โอเคครับผมแล้วก็ กด E ใช่ไหมโอเคคลิกซ้ายขวาเพื่อจุดไฟอ่า แสดงว่าต้องรัวๆสินะถ้ามีหลอดแบบนี้นี่ไง ตอนนี้เหมือนมีกองไฟแล้วมันก็เริ่มสว่างขึ้นนะเดี๋ยวผมทำเป็นแคมป์ที่นอนก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมันต้องใช้เชือกนะเชือกผมหาไปเยอะละอ่าหาไปเลยเยอะๆนะครับ แล้วก็ ใช้มะพร้าวตรงนี้โอเคผมมีพอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวเอา มีดตัดใบมะพร้าวแล้วกันนะครับโอเคครับเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผม เฮ้ยมันมีตรงนี้อีกนี่ว่า อ๋อมันสามารถกลับทางได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราประมาณนี้น่าจะ น่าจะ work เออกด Q โอเค มันบอกให้เราทำ cooking นะครับอ่ากด E เอาเดี๋ยวดับไฟทำไมล่ะเฮ้ยกดผิด <laughs> จุดใหม่ เออแล้วก็กดเนื้อปู กด E นี่ย่างเรียบร้อยผมโอ้โห level up ครับตอนนี้ มาเดี๋ยวเราเอาของมากองรวมกันตรงนี้ก่อนนะครับของนี้ไม่ได้ใช้นะตอนนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าน่าจะฟาร์มมาได้พอประมาณแล้วนะ <laughs> เพราะดูจากไม้ตรงนี้ <laughs> อย่างเยอะแล้วก็ในตัวผมเนี่ยผมมีอะไรให้ดูด้วยนี่ <laughs> สามารถแบกไอ้ไอ้ท่อนซุงตรงนี้ได้นะ แต่ว่าเราจะตัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอกดดูก่อนนะว่าเอ้ยมันสามารถ save ได้จริงๆด้วยนี่กดค้างนะครับ เรา save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เวลาประมาณ อ่ายี่สิบสามนาฬิกาสักตีสองเราอาจจะหลับนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอจัดสรรของก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าของมันรกมากเลยนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็ภารกิจมุมซ้ายเนี่ยมันขึ้นมาให้ผมค้าไปตัวนี้เว้ยทุกคนตอนนี้ เออตัวนี้ ซึ่งผมเนี่ยต้องทำมะพร้าวตัวนี้นะครับซึ่งเก็บมาก่อน ต้องเสียอันหนึ่งเลยนะเสียดายมาก สองสามโอเค สี่อ่ะคราฟได้เลยนะครับตอนนี้ คิดว่านะ นี่ได้มาแล้วที่ตรงน้ำนะ เดี๋ยวผมจะไว้ตรงไหนดีตรงนี้ละกันนับข้างเต็นท์เราตื่นมาจะได้กินน้ำนี่ เราไม่ต้องเติมอะไรอะไอใบนี่แน่ๆเลยผมคิดว่า เก็บมาก่อนหนึ่งอันสองอันสามอัน ไหนดูดิใช้เออใช่ปะ เอ่อ E นี่ไงได้จริงๆด้วยนะครับ นี่แล้วมันบอกให้เรา ดื่มน้ำจากตรงนี้แต่มันไม่มีน้ำ <laughs> อะไรวะเนี่ยภารกิจอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะโอเคทิ้งของก่อนไม่จำเป็นทิ้งให้หมด เหลือไว้แค่ขวานกับหอกนะครับเอาไว้ล่าสัตว์พวกนี้ไป วันนี้ผมต้องขอตัวนอนก่อนนะจัดไป save ก่อน แล้วก็นอน sleeping โอเค เข้าสู่ day ที่สอง วันตอนนี้เวลาประมาณ ตีห้านะครับ ก็หิวน้ำมากๆเลยนะตัวผม ไหนดูดิ เฮ้ยมันมีน้ำจริงๆด้วยทุกคนตรงนี้แป๊บนึง เราไม่ต้องจำเป็นต้องกินจากมะพร้าวนะครับอ่า นี่เดี๋ยวเรามาลองดื่มน้ำตรงนี้ดูนะครับ เอ้ยได้ใช้ได้จริงๆด้วยโอ้โหน้ำไม่เต็ม ดื่มไม่หมดอ่า อ่าตอนนี้มันบอกให้เรา craft hammer นะค้อนเหรอ ค้อนนี่ใช่ไหมออของเราครบนะจริงๆเราทำได้เลยนะครับ มา หินผมมีตรงนี้พอดีไงนี่ นี่แล้วก็ craft เอ่ออะไรอะไม้อ๋อ craft ไม้ตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะทุกคนตรงเนี้ยอ๋อถ้าเรากดค้อนมาเราสามารถ craft ไอของพวกนี้ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผม craft ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราซาบ craft ฐานก่อน ซาบอะไร craft ฐานเอ้ยนี่เออเฮ้ยมันมันมันทำได้เลยนะตรงนี้ โอเคเราอยู่บนเกาะเลยแล้วกันนะครับ มันขาดอะไรอะ เอ้าทำไมอยู่ไม่ได้วะเนี่ย อ๋อต้องทุบด้วย <laughs> What the fuck ไม่ใช่แค่ว่าเรากด E แล้วมันจะได้เลยนะต้องทุบด้วยนะครับ โอเค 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 โอเคครับผม ก็ <laughs> เพิ่งรู้เนี่ยว่าต้องกด E แบบเพื่อไม่ไม่ดิกด E เฉยๆแล้วก็ต้องทุบด้วยนะครับโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าโอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากว่าใครเนี่ยมีความรู้เรื่องแบบการค้าของอะไรในเกมหรือว่าการใช้ของในเกมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้เอาไปลองทำนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมไปคลิปหน้าจะมาสร้างบ้านสัก <laughs> เอาสักคฤหาสน์แล้วกัน <laughs>